สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำการใช้โปรแกรม Microsoft Teams นะครับ เพื่อสำหรับใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับสำหรับอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานโปรแกรมนะครับ อาจจะยัง ใช้งานไม่คล่องนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปนะครับ ขั้นตอนในการใช้งานอย่างง่ายนะครับ ที่ใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ สิ่งแรกที่จะแนะนำก็คือ ให้ตั้งค่าเสียงไมค์ของอาจารย์ผู้สอนก่อนนะครับ เนื่องจากอาจารย์ผู้สอนจำเป็นที่จะต้อง สื่อสารกับนักเรียนเยอะที่สุดในห้องเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงไมค์ก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับ ในเรื่องของการสื่อสาร ให้ตั้งค่าเสียงไมค์ โดยที่ให้กดคลิกเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ด้านขวาบนนะครับ จะมี รูปโปรไฟล์ของ ID ของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปคลิกตรงที่คำว่า จัดการบัญชีครับ แล้วก็เข้ามาตรงที่คำว่าอุปกรณ์นะครับ ที่มีรูปหูฟังนะครับ เสร็จแล้วให้มาดูตรงข้างล่างครับ จะมีเขียนว่าการตัดเสียงรบกวน ตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าหากเพิ่งเข้ามา setting ในครั้งแรก ก็จะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้น นะครับ ก็ให้ อาจารย์ปรับเสียงตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า สูงนะครับ ซึ่ง การตัดเสียงรบกวนตรงนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ เวลาอาจารย์ เปิดไมค์พูดคุยแล้วก็สอนนะครับ มันจะสามารถตัดเสียงที่อยู่รอบข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียง พูดจากคนที่อยู่ด้านข้างของเราเสียงรถเสียงรบกวนต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จะตัดเสียงออกไปนะครับ เหลือแต่เสียงพูดนะครับ ก็จะถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เสียงรบกวนก็จะหายไปประมาณ 80-90% นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้สำหรับ อาจารย์ที่เป็นเจ้าของห้องในการเปิดการเรียนการสอนก็มาปรับค่าตรงนี้ก่อนนะครับ พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปิดไปได้เลยครับ ตรงมุมขวาบนนะที่เป็นรูปกากบาท หลังจากนั้นครับ เมื่อถึงเวลาที่เราจะสร้างห้องในการสอนนะครับ เราก็เข้ามาในธีม ห้องนั้นๆนะครับ แล้วก็ดูที่มุมขวาบนนะครับ จะเขียนคำว่าประชุมนะครับ ถ้าเราจะประชุมตอนนี้ให้กด ตรงคำว่าประชุมตรงนี้เลยนะครับ ขวาบนนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะแนะนำก็คือการตั้งค่า เปลี่ยนชื่อห้องก่อนนะครับ ชื่อห้องเดิมอาจจะเขียนว่าการประชุมใน General นะครับ ให้เปลี่ยนชื่อห้อง เป็นคำว่า ชื่อวิชานะครับ สมมุติว่า ผมสอนวิชาพละศึกษานะครับ ก็ให้ตั้งชื่อวิชาตรงนี้นะครับ ได้เลย วิชาพละศึกษา สำหรับคนที่สอน หลายคาบนะครับ ก็ อาจจะต้องมีการระบุวันที่นะครับ วันเดือนปีเพื่อความชัดเจนนะครับ ในการเข้าห้องเรียนแล้วก็เวลาเรากลับมาดูย้อนหลังก็จะสามารถค้นหาได้ง่ายนะครับ สมมุติว่าวันนี้วันที่ 3 เดือน 6 นะครับ 2564 พอตั้งชื่อห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาดูตรงที่ กล้องนะครับ ถ้าสมมุติว่าเข้าห้องไป เราอยากจะปิดก่อนนะครับ เราก็สามารถคลิกปิดกล้องก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับอาจารย์ผู้สอนแนะนำให้เปิดกล้องไว้เลยครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น ที่ใช้ในการเรียนการสอนอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เปิดกล้องไว้เลย นะครับ พอเปิดกล้องเสร็จเรียบร้อย เสียงคอมพิวเตอร์เข้าเรียบร้อยแล้วให้กดมาคลิกตรงนี้นะครับ เข้าร่วมในตอนนี้ นะครับ ตรงมุมขวาล่าง เรากดเข้าร่วมในตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ได้สร้างห้องเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดให้มันเต็มหน้าจอไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามา เซตค่านะครับ ในการสร้างห้องนะครับ โดยการเลือกไปที่จุด3จุดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเข้าไปที่ตัวเลือกการประชุม นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วมาตั้งค่าตรงนี้ครับ ผู้ที่สามารถเลี่ยง ผ่านล็อบบี้ได้คือใครนะครับ ให้เลือกมาตรงที่คำว่าทุกคนนะครับ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาในห้อง ได้โดยที่ไม่ต้องมากดรับนะครับ เพื่อความสะดวกในการเรียนการสอนเวลาระหว่างเรียน เผื่อมีนักเรียนคนไหนเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้ตลอดเวลานะครับ เราจะได้ไม่มาเสียเวลาในการกดรับนะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้ครับ หัวข้อใครสามารถนำเสนอได้นะครับ ตรงนี้แนะนำให้เลือกที่คำว่าเฉพาะฉันนะครับ ก็คือเฉพาะตัวอาจารย์ผู้สอนเอง เพื่อไม่ให้นักเรียนสามารถกดแชร์หน้าจอโดยตัวเองได้นะครับ แต่สำหรับที่ นักเรียนที่จะต้องนำเสนอนะครับ อาจารย์สามารถที่จะไปกดคลิกที่ชื่อนักเรียนนะครับ แล้วก็ให้นำเสนอได้นะครับ แต่ตอนตั้งค่าตรงนี้ให้ตั้งค่าว่าเฉพาะฉันไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วกดที่คำว่าบันทึกครับ สำหรับขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้ไปดูที่ การบันทึก การสอนของเรานะครับ ให้คลิกมาที่จุด3จุดครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เริ่มการบันทึกตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงที่เริ่มการบันทึก ตรงนี้ ควรจะบันทึกการสอนทุกครั้งนะครับ ที่อาจารย์สอน เนื่องจากนักเรียนที่ไม่ได้เข้ามาดูการสอนสดจะได้ ย้อนกลับมาดูคลิปในภายหลังได้นะครับ กดเข้าไปครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มบันทึกการสอน เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเช็คดูอีกทีนะครับ ตรงนี้ครับ จะขึ้นเครื่องหมายเริ่มบันทึกการสอนแล้วนะครับ พอเราเริ่มบันทึกการสอน อาจารย์ก็ได้ดำเนินการสอนได้เลยครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอาจารย์มีคลิปวิดีโอที่จะให้นักเรียนดูนะครับ ก็ให้กดที่แชร์หน้าจอนะครับ หรือว่าตรงนี้เขียนว่าแชร์เนื้อหานะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำนะครับว่าเวลาเราจะกดแชร์คลิปวิดีโอนะครับ อาจารย์จะต้องมากดที่รวมเสียงคอมพิวเตอร์ตรงมุมนี้นะครับมุมขวานะครับ กดคลิกมารวมเสียงคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อจะให้ออกทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้กดคลิกไว้เนี่ย จะออกเฉพาะภาพเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์จะเปิดคลิปวิดีโอที่มีเสียงด้วยจะต้อง กดคลิกรวมเสียงคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เสร็จแล้วมากดที่แชร์หน้าจอนะครับ ตรงนี้เขาจะถามว่าจะแชร์หน้าจอหรือหน้าต่างนะครับ ให้กดที่แชร์หน้าจอนะครับ พอเมื่อเราแชร์หน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ ให้นักเรียนดูคลิป พอดูคลิปจบเรียบร้อย เราต้องการที่จะ กลับเข้าสู่หน้าจอหลักนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องการที่จะแชร์แล้วให้กดที่ จุดเดิมนะครับ ก็คือ หยุดการแชร์นะครับ เป็นเครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะครับ หยุดการแชร์ ตอนนี้เราก็ได้หยุดการแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ พอสอนเสร็จเรียบร้อยก็ให้อาจารย์นะครับทำการหยุด การบันทึก record การสอนนะครับ ใน วันนี้ก็กดตรงนี้ครับ หยุดการบันทึกตรงปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ หยุดการบันทึก ทีนี้ ถ้าหากอาจารย์อยากจะเช็คชื่อนักเรียนนะครับ ตอนนี้เรา ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง สอบถามชื่อทีละคนนะครับ เพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาอาจารย์สามารถเช็คชื่อนักเรียนอัตโนมัติ โดยระบบ Microsoft Teams ได้ตรงนี้นะครับ กดที่แสดงผู้เข้าร่วมนะครับ แล้วก็มาตรงที่จุด3จุด นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเขียนว่าดาวน์โหลดรายการ การเข้าร่วมนะครับ ถ้าหากว่า เรากดตรงนี้นะครับ เขาจะสามารถดาวน์โหลดรายชื่อนักเรียนที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมด นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นไฟล์ Excel นะครับ ก็จะมีรายงานเลยว่าวันนี้มีนักเรียนคนไหนที่ เข้าเรียนบ้าง แล้วก็มีนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าเรียนบ้างนะครับสมมุติว่า ผมต้องการเช็คชื่อนักเรียน ก็จะกดดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ขณะนี้ก็ได้ทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ไปเปิดที่ไฟล์ Excel ได้เลย ตรงนี้เขาก็จะแจ้งเลยครับว่ามีใครเข้าร่วม บ้างนะครับ จะบอกทั้งชื่อแล้วก็นามสกุล เข้าร่วมตอนเวลากี่โมง นะครับ ตรงนี้ก็จะสะดวกต่อการเช็คชื่อนะครับ สมมุติว่าเราเช็คชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับไปที่หน้าเดิม แล้วก็ ดำเนินการสอน หาก สอนเสร็จเรียบร้อยต้องการที่จะ ปิดห้องประชุมนะครับ ก็ให้อาจารย์ มาดูที่มุมขวาบนนะครับ จะเป็นช่องสีแดง จะมีให้เลือก2ตัวก็คือ ออกกับยุติการประชุม ให้อาจารย์เลือกที่คำว่ายุติการประชุมเท่านั้นนะครับสำหรับ ผู้ที่เป็นเจ้าของห้องนะครับ ถ้าหากว่า กดแค่คำว่าออกนะครับ จะออกแค่เฉพาะ อาจารย์เท่านั้น แต่ว่านักเรียนจะยังอยู่ในห้อง นะครับ แล้วนักเรียนก็บางคนก็จะไม่สามารถออกห้องเองได้ ดังนั้น ขอแนะนำให้อาจารย์กดที่คำว่ายุติการประชุมครับ เพื่อจะให้นักเรียนทั้งห้อง แล้วก็รวมถึงอาจารย์เนี่ยออกพร้อมกันหมดเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่คำว่าสิ้นสุด เพียงเท่านี้ก็ เสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับในการเรียนการสอนออนไลน์โดยโปรแกรม Microsoft Teams อย่างง่ายๆนะครับ ยังไงอาจารย์ก็ลองไป ทดลองนะครับ โปรแกรมด้วยตนเองนะครับ จะได้เกิดความเชี่ยวชาญมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ